ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มีข่าวคราวนะครับแวดวงหมอลำคือเก่าเฮานะครับ หมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่ครับของ บอสบอยนะครับ กับซอแอนเฮานะครับ เกิดเหตุหยังขึ้นครับ เกิดเหตุระทึกนะครับมีคนมาป่วนงาน จนผู้จัดนะครับ ก็ได้ออกมา ให้ประกาศนะครับประกาศใส่ไมค์เลย ว่าให้ยึดบัตรประชาชนนะครับ บอกว่าสิจัดการโดยเด็ดขาดนะครับมันบ่แม่นหยังหรอกครับพวกขี้เหล้าโจเด็กน้อยนะครับ ยกพวกตีกัน มันอึดเวียกครับมันบ่แม่นหยังมันกินมันม่วนซื่อๆบ่เป็น จนผู้จัดนะครับเพิ่นก็ประกาศหน้าเวทีแล้วครับบอกว่าให้นำโตล่ะครับให้นำโตมาให้ได้ครับ โอ้เพิ่นประกาศได้ใจแฟนคลับที่อยู่งานนั่นหลายคักเลยครับ เหตุการณ์ก็โอ้ยบ่เกิดอยู่ไกลดอกครับเกิดอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละครับ ชุลมุนอยู่หน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยโอ้ยก็ยังว่านักเลงกระจอก กำลังมันๆอยู่เต้นมันๆอยู่จังได มาตีกันวะเนี่ยแหม เฮ็ดให้คนที่มาเที่ยวไผก็สิเซ็งตัวครับ พอมามื้อนี้เขามาเป็นกำลังใจให้หมอลำ อันนี้มาหยังมาตีกัน มันซ้ำบ่ไปซกอยู่หน้า ขอซกอยู่เวทีราชดำเนินแต่ถ้ามันอยากตีกันไหม เขาพากันมาม่วนมาซื่นกันแทนที่สิเต้นไผเต้นมันอยู่มองๆแม่งๆ กามาเฮ็ดแบบนี้ ก็เอามันไปเสียค่าหมอลำโลดครับมันเก่งหลายพวกนี้ มันมักสิมีดอกครับ บ่ว่าคณะใด มักสิไปตีกันอยู่หั่น มันเป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้บุวัยรุ่นซุมื้อนี่มันจังซั่นบ่ครับ มันคือเก่งแท้ เอาลงไปภาคใต้นะครับว่ามันสิเก่งขนาดใดพวกนี้ หรือว่าเก่งเฉพาะ อยู่หน้าฮ้านกินเหล้าเมาแล้วคุยว่อๆจังซี่บ่ครับ มันถึงสิเก่ง หรือว่าพ่อหมู่ซื่อๆครับ นักเลงจริงๆมันบ่เฮ็ดแบบนั้นหรอกครับมันต้องเอาแบบอยู่บุรีรัมย์บ่ครับ คือเนวินนี่เอาพ่อตีกันนี่ จับขึ้นชกกับนักมวยเลย ผมว่ามันสิเป็นแบบใดมันสิกล้าบ่มันใจบ่ หรือว่าเก่งเฉพาะอยู่หั่น พอขึ้นเวทีไว้เราปอดแหกบ่ สงสัยผมว่ามันต้อง จัดเวทีมวยไว้ข้างๆเวทีหมอลำแล้วล่ะครับ ถ้ามันตีกันก็ให้มันขึ้นไปถึง เวทีมวยละตีกับนักมวยโลด ผมเห็นหลายครั้งแล้วครับเก่งขนาดนี้พอหลังจากจับโตได้นะขึ้น รถ กงของตำรวจนะครับ หงอยอยู่ เอาขังไว้นำกันแท้ๆก็บ่ตีกันได้ล่ะครับ มันเป็นหยังคือพ่อ อยู่จังสั่นน่ะมันคือตีกัน พอจับได้แล้วบ่ โอ้ย กูตีผิดคนพูนไปเว้ากันครับ ไปขอโทษกัน นี่แหละครับ เก่งหลาย เก่งอยู่ข้างนอก มันสิตีผิดคนได้บ่ก่อนสิตีมันต้องเบิ่งล่ะครับบ่แม่นว่าบ่เบิ่งเว้ย อันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตระบายนะครับเว้าจากแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ ที่มักไปเบิ่งหมอลำแต่ว่าพอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว มันรู้สึกแบบนี้แหละครับ มันบ่เห็นว่าพวกนี้น่ะมันมีประโยชน์หยังเลยล่ะครับถูกจับไปแล้วบ่ครับยามมื้อเช้าก็เสียค่าปรับปล่อยออกมา นี่แหละครับ มันก็ได้แค่นี้ มันต้องเอาหาวิธีการที่โทษที่มันหนักๆกว่าเก่าอยู่ จักสิเฮ็ดจั่งใดหรอกฎหมายมันก็ได้ส่ำนั้นหนึ่งแหม มันสิเอาฟ้องร้องกันทางแพ่งบ่ครับให้มันไปเสียค่าหมอลำนั่นบ่หรือว่ากฎกติกาสร้างขึ้นมาเลย ให้มันเซ็นสัญญาเลยบ่ก่อนสิเข้างาน ว่าถ้าคุณก่อเหตุก่อความวุ่นวายขึ้นนี่ คุณต้องเสียค่าหมอลำให้ทุกคนที่มาเบิ่งนี่ก็เอาเงินคืนให้คนที่เข้าไปเบิ่งนั่นบ่ครับ ก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นได้อยู่เดะล่ะครับ ถ้าบ่ซั้นก็ตีกันเบิดปีเบิดชาติครับไปงานใดก็สิมีแต่ตีกันบ่ถ้าตีไปตีข้างนอกโลดครับ ตีข้างในเฮ็ดหยังเพื่อหยังคนเขานั่งเบิ่งเขามักเต้นมักม่วนอยู่หมอลำเขากำลังม่วนเขากำลังเต้ยแล้วไปเฮ็ดจั่งซี้บ่มันคือสิม่วนเนาะตีกันนี่อยากตีกันแท้ๆนักเลงนะครับเอิ้นกันโลดเป็นกลางเว็นนั่นครับ ไปพ้อกันเลยนัดกันเลยสิตีอยู่ไสก็สร้างครับ ไปตีอยู่พุ่นเดินหนองพุ่นครับ ไปโลด ไปกลางทุ่งนาก็ไปครับ ไปตีไสก็ไปตีโลด นี่มาตีใส่ตาช่วงมีบุญมีงานจั่งซี้บ่ครับ ช่วงเขาม่วน เขาซื่นนี่บ่แล้วก็มันก็บ่ได้เข้าฟรีเด้อครับก็จัดมานี่จั่งซี้เขาก็เสียเงินเข้าไปเบิ่งเพื่อเราอยากไปม่วนไปซื่นมันก็มีแต่แบบนี้ล่ะครับเว้าแล้วก็นายอีหลีครับ